โอ้เออกาโน่อิจฉา โอ้ยกาโน่ลูกขอบคุณแม่ก่อน ขอบคุณแม่ก่อน
เหน็บเหน็บไว้ที่ร่องอกเลยแม่
เดี๋ยว เออ ขอบคุณแม่ด้วย ขอบคุณแม่ด้วยแต่ไม่เอาโชว์แม่ก่อน เออ มันเหมือนหนักข้างเนาะ มันมีใบเดียว
เออมีใบเดียว
มันมีใบเดียวมันขาดอีกใบ อุ้ยแม่มีบัฟด้วย มีหนึ่งมีสองด้วย โอ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้แม่เหน็บก่อนให้แม่เหน็บ ให้แม่เหน็บ
ของอะไร
เออตรงกระหม่อมเลย เออ อ่ะ กินนมได้
มารอดู
อืม
โอ้โห กอดไว้แน่นๆให้เดี๋ยวพวกรักฉันเนี่ย
เดี๋ยวกาโน่แอบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกาโน่แอบจุ๊บนะ
เสร็จงานแล้วถึงเวลาโดบขนมให้เฮียบารอนแล้วครับ ฝากพี่ๆน้องๆแฟนเพจ support ปาแล้วก็เอ็นดูเด็กๆบ้านปาด้วยนะครับ เจอที่ไหนเข้ามาทักทายมาอุ้มกันเล่นกับน้องได้นะ กาโน่เขาน่ารักนะ